อันนี้ผมลองโทรเข้านะครับ เอ้า แล้วไมค์นี้มีเสียงอะ อ๋อสรุปว่าถ้าเกิดต่อเกียร์เนี่ยถึงแม้เราจะปิดเสียงในนาฬิกาเอ้าไมค์นี้เสียงมันเปิดล่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มมัวละ อ่ะลองโทรเข้านะแต่ว่าปิดเสียงนะครับ เอ่อนาฬิกาตอนนี้สั่นนะครับแล้วก็มีมีแจ้งเตือนว่ามีคนโทร อันนี้เสียงเงียบครับ เอาวางนะวางวาง เอาวางวางทีนี้ลองมาให้ตัวระบบเนี้ย เห็นไหมครับถึงแม้เครื่องนี้จะตั้งว่าปิดเสียงแต่ว่าถ้าเกิดส่งให้แบบว่า ให้หา มือถือแต่เชื่อมเชื่อมบลูทูธอยู่เครื่องนี้ก็จะดังได้นะครับ ตั้งสั่นเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราเอา มือถือหานาฬิกานาฬิกาหายทำไง เข้าไปที่แอป Gear Manager แล้วก็ค้นหาเกียร์ของฉันนะครับกดเริ่ม ตัวนาฬิกาก็จะดังแบบนี้ครับ เหมือนระเบิดเวลาเลย โอเคประมาณนี้อันนี้คือมือถือหานาฬิกานาฬิกาหามือถือนะครับเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าอะไรมันหายไปเพราะเมื่อกี้ผมอัดเทปแล้วผมก็ลืมดูเลยว่ามันไม่ได้อัด แต่ก็ไม่เป็นไร เรื่องโทรดูไปแล้วเนอะเรื่องค้นหาก็ดูไปแล้วทีนี้กำลังไล่ดูว่ามีอะไรที่ในนี้ยังไม่ได้ดูบ้าง ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแกลเลอรี่ที่ที่ถ่ายรูปไว้ผมไม่แน่ใจว่าต้องมานั่งจิ้มลบในนี้เลยด้วยหรือเปล่ารู้สึกว่าจะต้องมานั่งจิ้มลบในมือในนาฬิกาด้วยตอนแรกผมเข้าใจผิดผมคิดว่ามันถ่ายนี้เสร็จแล้วมันก็จะส่งไปที่มือถืออัตโนมัติโอเคส่งใช่แต่ปรากฏว่าในนาฬิกามันไม่ได้ลบแล้วในนี้ไม่ได้บอกด้วยว่านาฬิกาเนี่ยตอนนี้มีความจุไปเท่าไหร่แล้วมันก็เลยมีปัญหาที่ว่า อ้าวแล้วนี้ถ้าเกิดมันเต็มล่ะจะทำยังไงเราจะรู้ได้ไง นะครับ เบื้องต้นผมยังไม่มีวิธีที่จะสามารถเชื่อมต่อกับนาฬิกาเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมทำทุกวิถีทางแล้วทั้งลง driver ทั้งลง Samsung Kit เชื่อมต่อเอาสายโน้ตสองมามาต่อสายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเหงื่อตอนนี้เหงื่อซึมแล้ว ตัวนี้ตรงนี้นะครับ เปียกมากเลยและที่สำคัญขี้ไคลเต็มเลยพอตัวนี้เปียกแต่เหงื่อฮะขี้ไคลยังไม่ออก แนะนำไปซื้อผ้าอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าผ้าอะไร แต่ผมรู้สึกมันเช็ดและสะอาดมากตรงเลนส์ผมยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยแต่ก็ยังถ่ายรูปได้ชัดเจนดีไม่มีปัญหาอะไร โดยรวมนะครับผมก็ happy นะครับเพราะว่าราคาผมซื้อมาครึ่งราคาชาวบ้านเขาที่สำคัญได้สีขาวแต่ผมรู้สึกมันไม่ใช่ขาวแบบนี้นะความจริงผมอยากได้ที่มันเป็นหน้าจอสีออกชมพูนิดๆอะชมพูมุกอะไรสักอย่าง แต่ผมได้ขาวแบบนี้มาก็เออเอาเหอะคนเขาว่ามันสวยก็นะแต่แต่สังเกตอย่างนะครับ นี่สีขาวใช่ไหม อืม ดูนะครับ ว่ามันขาวไหม ผมว่ามันไม่ใช่ขาวมันไข่เนอะ โดยเฉพาะไอ้กระปุกเนี่ย ถ้าขาวจริงผมอยากได้ขาวโอโม่แบบเนี้ย แต่อันนี้มันขาวแบบ เวอร์เกิน อันนี้ก็ โดนห้องผมตากแดดจนเหลืองนะครับจนสีมันเริ่มใกล้เคียงกันนาฬิกา <laughs> ผมก็ไม่ได้ว่าเลยว่ามันมันเหลืองนะแต่คือก็เออเออสีสีขาวแบบนี้ก็ ดูสวยดีนะครับคือพอมันเหลืองแล้วก็ดูไม่ออกว่ามันเหลืองนะครับส่วนเคส cover ผมก็นะเอามาเทียบกัน ก็ประมาณนี้ นะครับหวังว่าคลิปเออใช่ใช่อะสำคัญสุด ผมเห็นในเว็บอเมริกาเขาเริ่มมีสอนการใช้เกียร์แล้วว่าเกียร์เนี่ยมันใช้ยังไงปรากฏประเทศไทยแม่งแปลอยู่สองอย่าง แปลว่าใส่ยังไงกับแปลว่าเปิดเครื่องยังไง เอ้ยกับชาร์จแบตยังไงนะครับแปลอยู่แค่เนี้ย มีเทคนิคนิดนึงคือเขาบอกว่าให้เอาสองนิ้วจิ้มค้าง มันจะเปิดหน้าเหมือนเหมือนใน Android อะครับเห็นเขาบอกว่าในเนี้ยมันเป็น Android สี่จุดสอง มั้ง ก็เลยต้องรอให้อะไรนะ Note สองกับเอ่อ เอส สาม เอส สี่ อะไรเนี่ยอัปเดตเป็น Android สี่จุดสาม ก่อนถึงจะใช้ได้เอ้าตอนนี้เห็นบอกว่า เอส สี่ ใช้ได้แล้วนี่ ในใน Samsung App ก็มีให้โหลดแล้วอันนี้ก็คือไว้ปาดเคลียร์แรมแต่มันไม่มีแบบปุ่มแบบกดทีเดียวเคลียร์หมดมันไม่เห็นมีเลย อ่านี่เคลียร์หมดแล้ว แล้วก็มีอะไรนะ สองนิ้วอะไรสักอย่าง รู้สึกจะมีแค่นี้นะ มีแค่สองนิ้วจิ้มค้างมีแค่นี้แหละที่ผมเห็นเพิ่มเติมเข้ามานะครับไงผมขอให้มีความสุขกับการใช้ Samsung Galaxy Gear นะครับส่วนรุ่นสองอย่าไปรอมันเลยครับ มีเงินก็ซื้อครับ แปดพันเก้าร้อย ไม่แพงหรอก ของคือถ้ามีตังก็ซื้อครับผมว่ามันเล่นอะไรได้เยอะดีเอาไว้โทรศัพท์ผมก็ยัง happy กับมันอยู่เพราะทุกวันนี้นะครับเวลาลูกค้าโทรมาเนี่ยผมชอบเปิดสั่นคือผมไม่ชอบให้มันมีเสียงดังอ่ะกลัวรบกวนคนอื่น พอเปิดสั่นปั๊บไอ้นี่สั่นแล้วพอมีเคสหนาๆเงี้ยมันไม่รู้สึกหาอะไรเลย <laughs> แล้วก็ก็เลยไปไปซื้อนาฬิกาเพื่อที่ให้มันแบบมีใครโทรมาปั๊บ นาฬิกามันก็พอหงายมาดูอ่ะมันสั่นมันมีคนโทรมานะครับอันนี้ก็ฉลาดเกินพอหงายปั๊บจอติดทันที ก็ตั้งแต่แปลกนะเวลาวิ่งมันไม่ไม่ติดนะเวลาผมวิ่ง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 อย่างเงี้ยนะแล้วจอมันดับนะผมผมต้องต้องมา <laughs> กดปุ่ม power มันอะถึงจะถึงจะเปิดติด ก็พออันนี้พอเตือนว่ามีคนโทรปั๊บผมก็เอาไว้เนี้ยมารับสายได้นะครับเวลารับสายผมก็ชอบรับทั้งๆที่เป็นแบบ cover ปิดอย่างเงี้ยเพราะเวลาผมเอาหน้าแนบไปตรงนี้ปั๊มนะมันแผลบไปหมดเลย <laughs> คือ cover มันเป็นอะไรถึงแม้ราคามันพันมันพันเจ็ดเก้าสิบนะครับผมก็ยังซื้อเปลี่ยนได้แต่เครื่องเนี่ยถ้าเกิดหน้ามันแผลบตรงเนี้ยนะครับผมว่าหน้าผมคงเป็นสิวก่อนอะ โอเคทั้งหมดนี้คือการรีวิวมือถือ Galaxy Gear นะครับต้องไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรที่มันหายไปหรือเปล่านะถ้ามันมีอะไรตกหล่นก็แนะนำติชมเข้ามาได้ผมถ่ายคลิปให้ผมจริงคลิปนี้มีเพื่อนคนหนึ่งในพันทิปนะครับไม่ใช่เพื่อนผมหรอกแต่คือเขาคอมเมนต์ในบอร์ดพันทิปแหละบอกเฮ้ยรีวิวให้หน่อยดิก็เอออ่ะเนี่ยกูรีวิวให้มึงแล้ว เออมีอะไรไม่พอใจก็บอกกูได้นะไอสัตว์ <laughs> ไม่ใช่แล้วเฮ้ย อ้าวสวยแล้วเผลอด่าเข้าไปในคลิปแล้วตัดเสียงไงเนี่ยเออไม่เป็นไรแล้วกันงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจบ Samsung Galaxy Gear เท่านี้นะครับก็ขออภัยด้วยถ้าหากมีเกียร์มีอะไรเข้าไปเออมีคนอยากดูนี่ใช่ปะว่าตอนใส่มันหล่อแค่ไหน แต่ปัญหาคือห้องผมมันรกอะ คือไม่อยากบอกเลยครับ ว่า หน้าหนวดมีซิกแพค เสือกใช้มือถือสีขาวแถมยัง ก็นะอ้าวใครส่งอะไรมา อ่ะมีคนส่งไลน์มา ไลน์มันไม่โชว์ในนี้แต่ เราจะเห็นไหมเนี่ย เออน่าจะซื้อกล้องที่มันมีกล้องหน้าด้วยได้รู้มันเห็นหรือเปล่า นะมา เมื่อกี้รู้สึก test โทรศัพท์มั้งที่โทรไม่ติด test อีกรอบหนึ่ง อันนี้โทรออกนะโทรเข้ามาหาตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวคอยดู อ่ะติดแล้วนะนี่ติดแล้วนะ แล้วเราก็จะมาเอามือถือโยนไปตรงนู้น ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ เอ็กโคน่าดูเลยนะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ อ่าโอเคชัดเจนนะ อ่ะทีนี้หรี่เสียง ฮัลโหลครับ มันคงน่าเกลียดเนอะเอาเอานิ้วมามาอุดตรงหูแล้วก็เอานี้มาจ่อ <laughs> แต่นี่คือเป็นวิธีการหรี่เสียงของผมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะปิดเสียงชัตเตอร์เวลาเรา ปิดสิ อ่าวางหูก่อน จะถ่ายรูปแอบถ่ายแต่ให้ไม่ไม่ให้อันนี้มันดังมากก็เอานิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งอุด แล้วก็ทำการ ปาด แล้วก็ถ่ายรูป อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอนี่ หยุดก่อน อ่ะอันนี้คือเสียงปกติ เอาใกล้ๆเลย ดังมาก ตอนถ่ายรถไฟฟ้าแม่งคนหันมากันหมดอะ อ่ะ อันนี้เอานิ้วโป้งอุดแล้วนะ ได้ยินไหมครับ เสียงมันจะเบาลงหน่อย แต่ถ้าอยู่ในที่ห้องแบบเงียบสนิทอะเงียบเงียบสนิทก็ ได้ยินนะ โอเค มันมีอันนึงเนอะที่เขาอยากจะให้รีวิวกันอะว่าถ้าเกิดเอามือไปล้างในอ่างใช่ป่ะ คลิปมันยาวพอป่ะ อ่ะโอเค ขอขออนุญาต ผมคงไม่ถึงขนาดเอาจุ่มนะ แต่ผมจะให้ดูว่ามัน ประมาณไหน อ่านะ แล้วก็เวลาเราเปิดน้ำล้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ล้างมือ แน่นอนละไอเนี้ยคงโดนน้ำกระเด็นเปียกแน่ แต่ผมมีวิธีแก้ครับ ใน ใน เวลามือเปียกจับไม่ได้ใช่ป่ะ เขาบอกว่าให้สะบัด มึงติดสิ <laughs> ไม่ติดเลย ทำไงวะ อ่ะ เช็ดมือให้แห้งก่อนถ่วงเวลา อ่ะ ติดแล้ว เออ ติดแล้ว จอเปียกได้ครับ จอเปียกได้ นะ นี่จอเปียกแล้ว ก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้ถ้าลำโพงเปียกนะครับ เขาบอกว่าให้เอาไปผึ่งให้แห้งก่อน อ่ะ เอาไปผึ่งกัน เอามาแค่นี้เหรอ ก็ในคู่มือของ Galaxy Gear นะครับ มีบอก ทั้งหมดเลย เป็นคู่มือที่เหม็น กลิ่นมันจะเหมือนห้องน้ำอ่ะ เพราะมันกระดาษรีไซเคิล จะมีคู่มือการเริ่มต้นใช้อีกสองเล่มไม่ต้องไปอ่านนะครับ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ในหน้าที่เท่าไหร่อ่ะ ก็บอกว่าอย่าทำให้เครื่องชาร์จหรืออุปกรณ์ลัดวงจร เช่นไฟดูดเพลิงไหม้แบตเตอรี่อาจทำให้ระเบิดได้ อันนี้ก็อะไรบอกว่าถ้ามีอะไรนะ อ่าของเหลวรั่วไหลออกมาให้หยุดการทำงานแล้วไปที่ศูนย์ซัมซุงทันที อย่าเก็บอุปกรณ์ไว้ที่ร้อนหรือเย็นมากนะครับ อุณหภูมิต้องอยู่ระหว่าง ห้า องศาถึง สามสิบห้า องศา ชิบหายแล้วตากแดดก็ละลายอะสิ ห้ามใส่ห้ามเก็บอุปกรณ์ที่มีโลหะด้วย เช่นเหรียญกุญแจสร้อยคอ เพราะอาจจะทำให้เกิดรอยขีดข่วน แล้วก็อาจจะเป็น ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ เพลิงไหม้ มันจะระเบิดแขนผมไหมเนี่ย ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวซ้ำๆนะครับเช่นการปวดคอเมื่อยไหล่ถ้าอยากจะให้หายปวดก็ให้กดตรงนั้น กดตรงนั้นกดตรงนั้น อย่าถือลำโพงของเครื่องไว้ใกล้หู <laughs> แล้วกูจะโทรยังไงวะ ไม่ควรทาสีเครื่องเพราะอาจจะทำให้อุดตันตามร่องรอยของชิ้นส่วนอันนี้เข้าใจครับเพราะว่าลำโพงเออโทษครับไมค์มันจะมีตรงนี้ข้างหน้ากับข้างหลังมันจะมีรูเล็กๆนิดนึงอยู่ผมเห็นอยู่ อย่าทำให้เครื่องตกหล่นกระแทกนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายนี่เป็นเรื่องปกติอาจจะทำให้บิดงอผิดรูป บิดงอ กูก็งอมึงใส่แขนกูอยู่แล้ว หลีกเลี่ยงในการใช้รบกวนผู้อื่นในที่สาธารณะ อย่าใช้เครื่องเพื่อทำการอื่นใดนอกจากการใช้งานปกติเออเออเนี่ยผมอยากลองมากเลย ไอใจโคสโคปอะไรของมันนะอย่าง นี่ใช่ไหม มันมีผมสงสัยอยู่ถ้าเกิดเราไปใช้ผิดประเภท สมมุติท่านชายท่านหนึ่งกำลังหื่น ก็เอาไปอย่างนี้ นะ แล้วเราก็มาดูมัน อันนี้แปดร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เขาบอกว่าปกติผู้ชายจะอยู่ประมาณที่สิบนาที <laughs> คลิปนี้แม่งโดนด่าแน่เลยว่ะเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับถือว่าผิดประเภท <laughs> โอเค มาต่อต่อยังไม่เจอเลยอ่ะไอที่บอกว่าอะไรเปียกน้ำแล้วมันทำให้ ให้แล้วเสียงมันจะลำโพงมันจะไม่ได้ยินอ่ะมันจะมีอันนึง มัลแวร์กับไวรัสมีด้วยเหรอวะปิดการใช้งานคุณสมบัติไร้สายเช่นบลูทูธเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ใช้งานติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ อ่ะมีคนส่ง Facebook มา แต่เปิดดูไม่ได้ไม่ต้องไปดูหรอก มันก็บอกให้เปิดดูในมือถืออยู่ดี การกำการกำจัดผลิตภัณฑ์นี้อย่างถูกต้องประเภทขยะอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับประเทศที่มีการเก็บแยกขยะเมืองไทยไม่ต้องครับโยนทิ้งถังขยะไปเถอะครับ ข้อปฏิเสธการรับผิดชอบ มีผลอะไรค่าทนายความอะไรเนี่ย คัดลอกเผยแพร่อัปโหลดประกาศถ่ายทอดแปลจำหน่ายหรือดัดแปลงต้นแบบนะครับ งงภาษากฎหมายนี่ผมเกลียดมาก แล้วก็มีวิธีการใส่นาฬิกาการเปิดครั้งแรกการเช็คแบตชาร์จแบตนะครับมีรูปให้ดูแบบง่ายๆแต่อันที่ผมซีเรียสมากสุดคือตอนที่มันบอกว่าโดนน้ำเนี่ย เขาบอกว่าห้ามใช้กลางแจ้งช่วงฝนฟ้าคะนองเพราะอาจทำให้ฟ้าผ่าได้ อ๋อทำให้เกิดไฟดูดหรืออุปกรณ์ทำงานผิดปกติ อย่าใช้เครื่องชาร์จหรืออุปกรณ์ลัดวงจรนะครับเพราะอาจจะทำให้ไฟดูดเกิดเพลิงไหม้แบตเตอรี่ทำงานผิดปกติหรือระเบิดได้ อย่าใช้อุปกรณ์คุณในขณะชาร์จไฟหรือสัมผัสอุปกรณ์ด้วยมือเปียก เพราะอาจจะทำให้ไฟดูดได้อ้าวเมื่อกี้มือเปียกอะ เอ่อ ให้ใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ห้ามกำจัดแบตเตอรี่ด้วยอุปกรณ์เผาไฟเด็ดขาด เช่นไมโครเวฟเตาอบหม้อน้ำรถยนต์อุปกรณ์อาจระเบิดได้หากร้อน ป้องกันแบตเตอรี่และควรใช้ไม่ให้เกิดอันตรายหลีกเลี่ยงให้แบตเตอรี่สัมผัสกับอุณหภูมิที่สูงมากหรือต่ำมาก อุณหภูมิที่เกินปกติทำให้อุปกรณ์เสียหายลด ลดบรรจุแบตเตอรี่จะบอกว่าตอนนี้เหงื่อออกเต็มเลย อากาศเมืองไทยมันร้อนเนอะมันคงไม่ค่อยเหมาะกับเกียร์เท่าไหร่ถ้าบ้านไม่ไฮโซอยู่ห้องแอร์คงไม่ไหวอะ อย่าเก็บเครื่องของคุณใกล้กับเครื่องทำความร้อนเช่นไมโครเวฟอุปกรณ์ทำความร้อนบรรจุภัณฑ์แรงดันสูง ห้ามใช้หรือเก็บอุปกรณ์ที่มีฝุ่นหรือวัสดุที่ฟุ้งกระจายก็คือฝุ่นนะครับ อย่ากัดหรือดูดแบตเตอรี่ เพราะทำให้เกิด ระเบิดหรือเพลิงไหม้ได้คือเด็กไปดูดแล้วมันจะระเบิดใส่ปากเด็ก เขียนอย่างนี้จริงเหรอเนี่ยห้ามใส่เครื่องอุปกรณ์เข้ามาใน ห้ามใส่เครื่องหรืออุปกรณ์เสริมที่ให้มาเข้าไปในดวงตาหูหรือปากเพราะอาจจะทำให้เกิดการสำลักบาดเจ็บขั้นรุนแรง ไม่ควรใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ชำรุดหรือรั่ว ผมกำลังไล่หาอ๋อมีเรื่องของ ห้ามใช้ในโรงพยาบาลอากาศยานหรืออุปกรณ์สยานเอ่ออุปกรณ์ยานยนต์นะครับที่อาจจะรบกวนคลื่นความถี่วิทยุ ปิดเครื่องในบริเวณที่เสี่ยงต่อต่อการระเบิดนะครับเช่นปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันต้องปิดนาฬิกา <laughs> งงป่ะคือผมรู้สึกบทความบางอันมันจะเป็นแบบว่า ของมือถือแต่ copy มาใส่ใน Galaxy Gear โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบ ผมยังหาไม่เจอเขาบอกว่าอย่าใช้งานเครื่องหากเกิดกระจกร้าวนะครับ แล้วก็อย่าทำตกหล่นอะไรเมื่อกี้ก็ว่ากันไป เออเรื่องแบตอันนี้สำคัญนะเขาบอกว่าดูแลแบตเตอรี่และเครื่องชาร์จที่มีอายุใช้งานนานที่สุดหลีกเลี่ยงการชาร์จอุปกรณ์นานเกินกว่าหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากเนื่องจากการชาร์จไฟเกินอาจทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่สั้นลง ไอ้พวกประเภทแบบเสียบทิ้งไว้แล้วแบบตื่นเช้ามาค่อยเอาออกนี่อย่านะครับขอร้องคืออันเนี้ย ชาร์จไม่ถึงชั่วโมงแบตก็เต็มแล้วแนะนำแบบสมมติกลับมาเหนื่อยๆเงี้ยชาร์จทิ้งเอาไว้เสร็จปั๊บอาบน้ำเสร็จ ทาหน้าทำผมทำนู่นทำนี่เอาแตงกวาแปะหน้าเสร็จปั๊บกว่าจะได้นอนสักชั่วโมงพอดีกลับมาดูแบตเตอรี่เต็มก็ถอดที่ชาร์จออกซะจะใส่นอนก็ไม่ว่าแต่ระวังกลิ้งทับและจอแตก เออ ผมหาไม่เจอจริงๆอ่ะผมจำได้กฎข้อหนึ่งเขาบอกว่าถ้าหากมันเปียกน้ำเนี่ยมันจะทำให้ เออนี่ไงเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่ มีบอกว่าอะไรนะ อย่าให้อุปกรณ์ของคุณ เปียกน้ำขณะชาร์จไฟเพราะทำให้โดนไฟดูด อันนี้ก็ซ้ำนี่ คือมันจะมีข้อหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดตัวลำโพงเนี่ยมันเปียกน้ำนะครับ มันจะทำให้ลำโพงเนี่ยเสียงเป็น robot บางคนบอกเฮ้ยทำไมโทรโนเกียนานๆแล้วไม่เสียงมันเป็น robot วะทำไมกูโทรศัพท์นานๆแล้วไม่เสียงมันเป็น robot คือหูเรามันมีไอน้ำอยู่ แล้วพอมันเข้าไปในลำโพงปั๊บลำโพงก็จะมีน้ำแทรกอยู่ พอน้ำเข้าไปแทรกมันก็ไปช็อตในลำโพงครับเพราะยิ่งโทรศัพท์มันก็กลายเป็นเสียงหุ่นยนต์แนะนำวางหูทันทีเลยครับ แล้วปิดเครื่อง รอให้มันไอน้ำนั่นระเหยออกไปก่อน เพราะตอนนั้นเรากำลังอุ่นๆกันอยู่ ซึ่งสังเกตพอเราโทรศัพท์มือถือเนี่ยมือถือจะร้อนมาก มันร้อนทั้งแบตและยังร้อนทั้งมือคนถืออีกอะ เหมือนมันกำลังโดน burn การชาร์จครั้งแรกก่อนใช้เป็นเครื่องครั้งแรกเมื่อแบตเตอรี่ไม่ถูกนำมาใช้เป็นระยะเวลานาน คุณต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ใช้งานเฉพาะเครื่องชาร์จแบตเตอรี่และชาร์จที่ผ่านการรับรองจากซัมซุงเท่านั้น หากลำอันนี้นี่ไงเจอแล้ว หากลำโพงเปียกเสียงจะไม่ชัดเจน ควรให้ลำโพงแห้งอยู่เสมอนะครับ เอาเป็นว่าบ้านไม่ไฮโซไม่มีแอร์อย่าเสือกใช้ครับ เหมือนห้องผมเนี่ยผมกำลังจะหาหาเรื่องขายขายนี่แหละ เพราะว่ามัน มันก็แฉะมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็ต้องคอยเอาขยันเอาผ้ามาเช็ดนะเนอะ แล้วไม่รู้ว่าผ้าไฟเบอร์กลาสนี่มันจะทำให้เครื่องนี้เป็นรอยหรือเปล่า ซื้อของแพงก็อย่างเงี้ยครับ ซื้อของหรูก็ต้องคอยดูแลกันหน่อย ใช่ว่าของดี เอ้ยของของแพงราคาสูงมันจะแข็งแรงเสมอไป แต่ผมว่าทางซัมซุงก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะนะ อย่างน้อยมันก็ช่วยเตือนผมในการรับโทรศัพท์ได้ ผมก็ถือว่าบุญโขสำหรับผมแล้ว ไงขอบคุณมากที่ตามชมการรีวิว Samsung Galaxy Gear กันนะครับ และหากใครสนใจนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้หลังงาน Thailand เอ่องาน Thailand Mobile Expo ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท ผมว่าราคานี้ถ้าบ้านมีตังก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่กล่องมัน นี่นาฬิกามัน อันนี้ที่ชาร์จของมัน ส่วนสายชาร์จอยู่ข้างหลัง โอเค อันนี้มือถือ โอเค ทั้งหมดนี้คือการรีวิวมือถือ Samsung Galaxy Gear นะครับ แล้วก็ นะผมว่า สำหรับคนที่ใช้นาฬิกาก็คงไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับในการ ครอบครองนาฬิกาสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าที่ดูก็ใช้ง่ายดีนะ ขอจบรีวิวเท่านี้แล้วกัน โอ้ยเหนื่อย บายบาย บางคนบอกทำไมขนเยอะจัง ขนหรือขาเนี่ย เออ แขนผมครับ นี่แหละแขนผม